สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา แปดร้อยเก้าสิบ บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
เปิดหัวข่าวไซโคงวันนี้ด้วยฟุตบอลช้อปปี้ครับรอบแบ่งกลุ่ม ทรู แบงค็อก ยูไนเต็ด อีกหนึ่งตัวแทนจากไทยบุกไปเยือนกระดูกชิ้นโตอย่างยะโฮร์ ดารุล ทักซิมนะครับซึ่งต่างฝ่ายต่างเก็บชัยชนะมาในเกมแรกทั้งคู่เลย บี ยู ปรับทัพจากเกมลีกหลายตำแหน่งเลยครับตัวสำรองอย่างเคียวงะ นากามูระกับรุ่งรัฐภูมิจันทึกได้รับโอกาสออกสตาร์ทส่วนตัวหลักๆอย่างเอเวอร์ตันฟิลิปเมอาเซยะคุโนริแล้วก็มูเซนอากาซานียังลงเป็นแกนหลักของทีมนะครับฝั่งยะโฮเองก็มีการ rotation เหมือนกันครับแบกซอนดาวยิงจอมเก๋าชาวบราซิลได้ลงล่าตะข่ายในแดนหน้าส่วน key man อย่างอาริฟไอมานเอ็กตอร์เฮเบลแล้วก็ดาวซันโวประจำทีมอย่างเจ้าฟิเกเรโดยังอยู่กันครบนะครับเกมในครึ่งแรก บี ยู สู้กับยะโฮได้ดีครับเล่นได้อย่างรัดกุมเหนียวแน่นตามสไตล์โค้ชแบนโดยเฉพาะเกมรับที่ยังไม่มีข้อผิดพลาดจบ สี่สิบห้า นาทีแรกเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ เข้าสู่ครึ่งหลังไม่รู้ว่าซิโก้มุนยอสไปกระตุ้นลูกทีมอีท่าไหนนะครับนักเตะยะโฮลงพร้อมแรงกระหายเล่นกันอย่างคึกคักเลยเปิดเกมรุกปูพรมใส่ บี ยู แทบจะฝั่งเดียวก่อนรัวยิงสี่ประตูจากผลงานของแบกซอนสองลูกเจ้าฟิเกเรโดแล้วก็อาริฟไอมานจบเกมยะโฮถล่มแข้งเทพขาดลอย สี่ต่อศูนย์ ครับเก็บหกคะแนนเต็มจากสองเกมเกมในบ้านต้องยอมยะโฮจริงๆนะครับพวกเขาแสดงให้เห็นครั้งแล้วครั้งเล่าว่าคือของแท้เลยครับถ้าไม่หนักหนาสาหัสจริงๆใครก็มาเอาแต้มกลับออกไปยากครับขนาดทีมแกร่งจากเคลีกอย่างอุนซันฮุนไดกับโปฮังสตีลเลอร์ยังเคยมาเสียท่าที่นี่ขนาดเกมนี้ไม่ได้ส่งผู้เล่นลงแบบ full team เหมือนเกม เอ เซีย อีลิทแต่มาตรฐานของยะโฮยังอยู่ครับตัวต่างชาติแต่ละคนเนี่ยคลาสฟุตบอลไม่ธรรมดาทั้งนั้นนี่คือความแตกต่างที่ทำให้ บี ยู ต้องพังแบบไม่เป็นท่าเกมครึ่งแรกเหมือนจะสูสีแต่พอโดนบทเรื่อยๆก็ต้านไม่ไหวและสกอร์ก็ไหลอย่างที่เห็นนี่แหละครับต้องยอมรับว่า บี ยู แพ้แบบไม่มีทางสู้จริงๆนะครับเพราะสภาพร่างกายเริ่มแสดงความล้าและความกรอบครับเพราะว่าโปรแกรมในฤดูกาลนี้ถี่จริงๆครับลงเล่นทั้งบอลในประเทศถ้วยสโมสรเอเชียและถ้วยสโมสรอาเซียนชีพจรลงเท้าต้องเดินทางตลอดครับลงเล่นทั้งเกมสุดสัปดาห์แล้วก็กลางสัปดาห์แทบไม่มีเวลาได้หยุดพักหายใจซึ่งโค้ชแบนก็ยอมรับครับหลังจบเกมบอกว่าลูกทีมเนี่ยมีปัญหากับการยืนระยะทั้งในด้านแท็กติกฟิตเนสแล้วก็สภาพจิตใจ โค้ชแบนบอกว่าสภาพความฟิตของยะโฮเนี่ยดูดีกว่าครับเพราะว่า บี ยู ต้องบินไปแข่งตลอดทำให้นักเตะต้องเหนื่อยกับการเดินทางและมีอาการล้าแต่ก็ไม่ได้ใช้เรื่องนี้มาเป็นข้อแก้ตัวนะครับมันเป็นสถานการณ์ที่ทีมต้องเจออยู่แล้วหลังจากนี้ก็จะพยายามบริหารจัดการให้ดีขึ้นถ้าเกิดใครติดตามสกู๊ปเจาะขุมกำลังของคิไซโค้งเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่าขนาด squad ของ บี ยู ไม่ได้ใหญ่โตเมื่อเทียบกับโปรแกรมห้ารายการที่ต้องลงเล่นอาจจะพอดีเกินไปด้วยซ้ำจริงอยู่ครับว่ายังหมุนเวียนนักเตะได้แต่ก็ต้องภาวนาว่าอย่าให้มีใครมีปัญหาบาดเจ็บนะครับล่าสุดดูเหมือนว่า บี ยู ต้องเจอข่าวร้ายสองเด้งจากเกมที่ยะโฮเลยนะครับเพราะเนโบชาโกโซวิชกองกลางชาวมอนเตเนโกรที่เซ็นมาเล่นเกมบอลถ้วยมีปัญหาบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในครึ่งแรกครับส่วนคนที่ลงมาแทนอย่างวีระเทพป้อมพันธ์ก็มาเจ็บไปอีกคนและโดนถอดออกไปตั้งแต่ช่วงพักครึ่งเท่ากับว่า บี ยู ต้องเสียตัวเลือกในแดนกลางไปสองคนพร้อมกันส่งผลต่อ squad ของทีมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนั่นก็เป็นเพราะ บี ยู ต้องลงเล่นอีกสามเกมภายในระยะเวลาสิบวันต่อจากนี้ก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับเริ่มจากบุกไปเยือนราชบุรี เอฟ ซี ในเกมลีกกลับไปเล่นในบ้านโดนกับเปอร์ซิบบันดุงแชมป์ลีกอินโดนีเซียในช้อปปี้คัพและปิดท้ายด้วยการเปิดรังรับมือนครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นี่คือโจทย์ที่โค้ชแบนจะต้องคิดหนักแหละครับว่าจะ organize ทีมยังไงในสถานการณ์แบบนี้ถือเป็นบทพิสูจน์ของ บี ยู นะครับว่าจะก้าวข้ามใจตัวเองได้หรือเปล่าความพ่ายแพ้ของ บี ยู หมายความว่าสโมสรในไทยมีแค่บุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมเดียวที่บุกมาพิชิตยะโฮได้ถึงถิ่นนะครับเพราะก่อนหน้านี้ บี จี ปทุมยูไนเต็ดก็เคยบุกมาโดนแชมป์ลีกมาเลเซียขย่ำไป สี่ต่อหนึ่ง ในถ้วยสโมสรเอเชียเมื่อฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม ถึง สองพันยี่สิบสี่ มันก็พอจะสรุปได้นะครับว่าบอลไทยยังห่างจากยะโฮหากไม่นับบุรีรัมย์ที่เป็นเบอร์หนึ่งของอาเซียนในเวลานี้ยะโฮคือเบอร์สองที่พร้อมจะก้าวขึ้นมาเขย่าบัลลังก์ของปราสาทสายฟ้าและทิ้งห่างอันดับสามออกไปเรื่อยๆแวดวงฟุตบอลอาเซียนเวลานี้เนี่ยเอาจริงนะครับกำลังสนุกเลยครับหลายทีมพัฒนาขึ้น บี ยู เองก็เป็นหนึ่งในนั้นเป็นบอลที่ระบบแน่นอยู่แล้วแต่ก็ยังมีเครื่องหมายคำถามนะครับว่าจะขึ้นมาเป็นทีมเบอร์สามของอาเซียนได้หรือเปล่านี่คือโจทย์ที่ยังตอบไม่ได้เพราะยังมีทั้งไลออนซิตี้เซอร์เลอร์ยักษ์ใหญ่จากสิงคโปร์นำดิน เอฟ ซี แล้วก็กงอันฮานอยสองทีมแกร่งจากเวียดนามและไหนจะมีเปอร์ซิบบันดุงที่เริ่มโผล่ขึ้นมายิ่งมีการแข่งขันมากขึ้นเท่าไหร่ฟุตบอลอาเซียนก็ยิ่งจะพัฒนาขึ้นเท่านั้นครับนี่ก็ถือว่าเป็นกำไรของแฟนบอลอย่างเราๆไปด้วยแหละครับมาต่อกันที่ข่าวใหญ่ของไทยลีกครับเมื่อล่าสุดมีกุนซือตกงานเป็นคนแรกแล้วนะครับเขาคนนั้นก็คือโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนที่ตัดสินใจแยกทางกับพลังกาญจน์ เอฟ ซี หลังจากพาทีมเริ่มต้นฤดูกาลได้อย่างกระท่อนกระแท่นครับยังชนะใครไม่เป็นหลังผ่านห้าเกมแรกจนหล่นลงไปอยู่โซนท้ายตารางก็ต้องยอมรับนะครับว่าความคาดหวังของพลังการสูงจริงๆครับจากการลงทุนเสริมผู้เล่นระดับท็อปเข้ามาไม่ได้หวังแค่การอยู่รอดแต่ต้องการเขย่าหัวตารางเวทีไทยลีกโดยนายแพทย์ประวัติกิจธรรมกุลนิตก็ประกาศไว้ชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายของทีมคือการจบท็อปสามในปีแรกพอผลการแข่งขันไม่เป็นใจความกดดันก็ถาโถมเข้ามาใส่ตัวของโค้ชโอ่งหนักขึ้นเรื่อยๆเลยครับแม้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโค้ชโอ่งจะยืนยันหนักแน่นหลังเกมบุกแพ้พีทีประจวบ เอฟ ซี สองต่อศูนย์ ว่าไม่มีความคิดที่จะลาออกแต่สถานการณ์ก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในเวลาไม่กี่วันครับนั่นก็เพราะโค้ชโอ่งคุมห้องแต่งตัวไม่อยู่แล้วครับเพราะว่ามีนักเตะต่างชาติบางคนครับถึงขั้นไม่ respect โค้ชโอ่งเลยซึ่งนักเตะคนนั้นเนี่ยผมบอกเลยนะครับว่าไม่ใช่แอนดรอสทาวเซนแน่นอนเพราะทาวเซนเป็นมืออาชีพทั้งในและนอกสนามพร้อมลงเล่นตามคำสั่งโค้ชทุกอย่างครับจนเป็นที่รักใคร่และชื่นชมของทุกคนในสโมสรเลยพอโค้ชโอ่งคุมนักเตะไม่ได้แบบนี้ครับเขาเองก็ต้องไป สุดท้ายก็ต้องจำใจถอนตัวออกมาปล่อยให้คนอื่นเข้ามากอบกู้สถานการณ์แทนส่วนอนาคตของโค้ชโอ่งก็ยังเนื้อหอมครับอย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วว่าโค้ชโอ่งยังเป็นพนักงานของ บี จี เป็นโค้ชแชมเปี้ยนของ บี จี และ บี จี ก็ดูแลโค้ชโอ่งมาตลอดครับหลังจากนี้ก็ต้องมารอดูกันนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ตอนนี้เนี่ยโค้ชโอ่งขอกลับบ้านไปพักผ่อนพักสมองและใช้เวลาร่วมกับครอบครัวเพื่อชาร์จพลังก่อนครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือผมอยากให้แฟนบอลพลังการเนี่ยจดจำวันดีๆที่เคยมีร่วมกับโค้ชโอ่งครับเพราะผลงานที่โค้ชโอ่งฝากไว้ในไทยลีกสองมันสุดยอดจริงๆครับมีแต่คนปรามาสว่าโค้ชโอ่งเป็นบอลน่าเบื่อเอาแต่เล่นเกมรับเน้นผลแต่ถ้าใครได้ดูพลังการเล่นในไทยลีกสองจะเห็นเลยนะครับพวกเขาเป็นทีมที่เล่นสนุกมากเล่นเกมรุก entertain ปลุกผีเจนรบสัมภาวดีขึ้นมา top form สู่ชาวนุชนุ่มก็วิ่งลืมแก่เลยครับจนทีมสร้างประวัติศาสตร์เลื่อนชั้นได้สำเร็จอย่างไรก็ตามครับพอขึ้นมาเล่นในไทยลีกหนึ่งเลเวลของฟุตบอลมันก็ไปอีกระดับหนึ่งแล้วครับแถมจะมีการเสริมผู้เล่นต่างชาติเข้ามามากมายดูจับฉ่ายเกินไปครับการทำงานกับบอร์ดก็ไม่ smooth เหมือนแต่ก่อนแถมแข้งต่างชาติบางคนก็ยังอีโก้สูงเป็นตัวเร่งปฏิกิริยาทำให้โค้ชโอ่งต้องโบกมือลาเร็วกว่าที่คิดส่วนเฮดโค้ชคนใหม่ของพลังการแนวโน้มน่าจะเป็นต่างชาติครับซึ่งเบื้องต้นก็ได้มีการสัมภาษณ์มิลอสยอกสิทธิ์ไปแล้วแต่ยังไม่มีการยื่นข้อเสนอหรือจับเซ็นสัญญากันแต่อย่างใดครับอยู่ระหว่างการคัดเลือกคนที่มีคุณสมบัติที่ใช่ที่สุดคงต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งอาจจะไม่ได้ confirm ในเร็วๆนี้นะครับเพราะฉะนั้นโค้ชเต้อลงกรณ์ทองอ่ำผู้ช่วยโค้ชดีกรี Pro License คงต้องขัดตาทัพไปก่อนนะครับจนกว่ากระบวนการสรรหาโค้ชใหม่จะแล้วเสร็จเริ่มตั้งแต่เกมไทยลีกกับลำพูนวอริเออร์ในวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กันยายนนี้เลยนะครับสำหรับโค้ชเต้เป็นลูกหม้อของเชียงรายทำงานอยู่กับโค้ชฮั่นตั้งแต่ยุคแรกๆแล้วก็เคยเป็นผู้ช่วยของโค้ชโจธีรศักดิ์โพอ้นที่นครราชสีมามาสด้า เอฟ ซี นะครับแล้วก็ผ่านประสบการณ์คุมทีมกระบี่ เอฟ ซี มาแล้วด้วยครับมากันที่ฟุตบอลเยาวชนกันบ้างนะครับรายการโซ อี โอ ยู Cup สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศเกาหลีใต้ครับซึ่งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดรุ่น ยู สิบแปด ส่งทีมเข้าแข่งขันด้วยในฐานะตัวแทนจากประเทศไทยครับซึ่งนำโดยเจ้ามาวินครับณฐกร รัตนสุวรรณสองเกมแรกลูกเจี๊ยบสายฟ้าเนี่ยชนะหนึ่งแพ้หนึ่งครับต้องมาตัดสินเข้ารอบกับอะคาเดมี่ของยะโฮร์ ดารุล ทักซิมครับในเกมนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มซึ่งต้องการแค่ผลเสมอเนี่ยก็จะได้ไปต่อแล้วนะครับอย่างไรก็ดีครับด้วยความที่เป็นแมตช์ศักดิ์ศรีบอสหนุนชวนชนกชิดชอบที่นำทีมมาด้วยตัวเองก็สั่งให้เด็กๆบุรีรัมย์เนี่ยลงไปเล่นเต็มที่ครับต้องชนะให้ได้สถานเดียวเพื่อตำแหน่งเบอร์หนึ่งของอาเซียนครับและปรากฏว่าเยาวชนบุรีรัมย์ลงไปทำหน้าที่ของตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมครับแม้จะโดนผู้เล่นยะโฮเข้าหนักเข้าบอลอันตรายเปิดปุ่มไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแต่ทุกคนก็ไม่เสียสมาธิครับอารมณ์ไม่หลุดยังเล่นอยู่ในเกมของตัวเองก่อนสุดท้ายจะเป็นฝ่ายดับซ่ายะโฮไปด้วยสกอร์สามต่อสองตอกย้ำความเป็นเบอร์หนึ่งอาเซียนเพราะเอาชนะยะโฮได้ทั้งชุดใหญ่และเยาวชนเลยนะครับผลการแข่งขันที่ออกมาเนี่ยบอสหนุนแล้วก็สตาฟโค้ชของบุรีรัมย์ happy มากก่อนทัวร์นาเมนต์เนี่ยตั้งเป้าไว้แค่สี่คะแนนในรอบแบ่งกลุ่มเท่านั้นนะครับแต่ทำไปทำมากลับทำได้ดีกว่าที่คิดเก็บไปหกคะแนนคว้าอันดับสองของกลุ่มและผ่านเข้าไปชิงอันดับสามของบอลโซ อี โอ ยู Cup สองพั พันยี่สิบห้า กับ เจ ยู เอฟ คันโต ทีมเยาวชนจากญี่ปุ่นนะครับเท่ากับว่ามารายการนี้เนี่ยลูกเจี๊ยบสายฟ้าได้รับแข่งกับทีมครบทุกชาติเลยนะครับทั้งเกาหลีใต้มาเลเซียแล้วก็ญี่ปุ่นก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ดีๆของน้องๆทุกคนที่จะได้เจอกับคู่ต่อสู้ที่หลากหลายรูปแบบครับมีวิธีการเล่นแล้วก็แท็กติกที่แตกต่างกันถือเป็นโอกาสดีๆที่ได้เรียนรู้และเก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปใช้ในวันข้างหน้าครับและที่น่าทึ่งกว่านั้นเนี่ยก็คือแม้ว่านี่จะเป็นทัวร์นาเมนต์ ยู สิบแปด นะครับแต่นักเตะครึ่งทีมของบุรีรัมย์เพิ่งมีอายุเพียงแค่ สิบห้าถึงสิบหก ปีเท่านั้นต้องเล่นแบกอายุคนละ สองถึงสาม ปีแต่ก็ยังฝ่าด่านคู่แข่งสุดโหดหินและเข้ารอบได้ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมอะคาเดมี่ของบุรีรัมย์จึงสร้างนักเตะคุณภาพขึ้นมาได้ตลอดและรอจับตาดูเลยนะครับว่าในอนาคตเด็กจากชุดนี้ก็จะเจริญรอยตามรุ่นพี่อย่างสุภโชคสารชาติกับสุพนัทเหมือนตาขึ้นไปเฉิดฉายในทีมชุดใหญ่ส่วนใครที่อยากติดตามเบื้องหลังแล้วก็เห็นภาพบรรยากาศภายในทีมบุรีรัมย์ ยู สิบแปด ในรายการนี้นะครับตัวผมเองเนี่ยได้ไปทำข่าวเกาะติดถึงที่เกาหลีเลยนะครับก็รอติดตามคลิปแบบ Exclusive กึ่งสารคดีทางช่องคิดไซโค้งได้เร็วๆนี้นะครับปิดท้ายด้วยความพร้อมของเกมไทยลีกประจำวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ สุโขทัย เอฟ ซี เปิดทะเลหลวงสเตเดียมรับการมาเยือนของสิงห์เชียงรายยูไนเต็ด นี่เป็นอีกเกมที่น่าดูแล้วก็น่าสนุกแน่นอนนะครับ เพราะเป็นทีมที่งบน้อยทั้งคู่ แต่ทำฟุตบอลได้ดีเกินคาดครับ อยู่ด้วยระบบเชื่อในวิทยาศาสตร์การกีฬาและแท็กติก ไม่ใช้เงินซื้อซูเปอร์สตาร์ เป็นสองทีมที่เชื่อในคุณภาพนักฟุตบอล และวิ่งเข้าใส่กันตลอดเวลาครับ เปรียบเทียบไปเห็นภาพก็เหมือนเราดูเบรนท์ฟอร์ดกับบอร์นมัธในพรีเมียร์ลีกแหละครับ ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับว่าสุโขทัยกับเชียงรายจะไม่ตกชั้นครับ เพราะอยู่ด้วยฟุตบอลจริงๆ ไม่เน้นซูเปอร์สตาร์ต่างชาติในทีมเนี่ยรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ต่อเดือนครับ อย่างสุโขทัยก็มีเอเดซูซ่ากับกิลโดเป็นตัวชูโรงในเกมรุก ส่วนเชียงรายก็มีคาร์ลอสอิรีที่ไปดึงมาจากลีกภูมิภาคระดับดิวิชั่นหกของบราซิล แต่กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเกินค่าจ้าง จนกลายเป็นคนสำคัญของทีมไปแล้วครับ นัดก่อนเนี่ยเพิ่งปั่นฟรีคิกสุดสวย พาทีมฝัง บี จี ปทุมยูไนเต็ดจะว่าไปหน้าตาของอิรีก็ละม้ายคล้ายกับเด็กใต้จริงๆนะครับ ใครไม่รู้ครับนึกว่าเป็นคนไทยเห็นตัวเล็กๆวิ่งไวๆแต่เขาได้เป็นบราซิลครับ ส่วนคุณที่อยากติดตามเกมคู่นี้ครับ เอ เอส Play ก็ถ่ายทอดสดให้แฟนบอลชาวไทยทั้งประเทศเนี่ยได้ชมฟรีๆเช่นเคยในเวลา สิบเก้านาฬิกานะครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซด์โค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรา และเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับ และอย่าลืมครับ เรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้ง วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ